รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ13ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า13ปีควรได้รับคำแนะนำ 어머야 어+ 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 Đúng rồi bố Oh no Oh no Oh no, no. Oh, no. <laughs> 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 Má <Mane. cười>